ยี่สิบเมตรสุดท้าย
เอาละครับระยะสุดท้ายเจ้าแม่เพชรแสงทองพายสบายอกสบายใจก็มาบอกว่าในนามของธิดากระดิ่งทองนั้นอัดมาสามเที่ยวหมดแรงแล้วก็บอกว่า bye bye ล่ะเพชรแสงทองว่ายังไงว่าตามกันเรือครับ นำทีมโดยท่านกำนันสมเกียรติลาลุน มาชนกับธิดากระดิ่งทอง เรือของท่านวงศักดิ์ซื่อสัตย์ออก
ออกมาแล้วจ้า เอาเลยเว้ยชิงที่สามนะครับถ้วยคอนะครับใครจะจูใครจะไปใครจะไปใครจะดูร่องน้ำแดงนะครับเจ้าแม่เพชรแสงทองนะครับเจอกับใครไม่เจอนะครับร่องน้ำนะครับธิดากระดิ่งทองธิดากระดิ่งทองน้ำเงินนะครับเอาแล้วไม่ต้องอ่อยไม่ต้องอ่อยเหยื่อไม่ต้องอ่อยเหยื่อเอาเลยเว้ยเริ่มปิดเริ่มเหยียบคันเร่งแล้วทันทีนะครับเจ้าแม่ทางด้านเจ้าเพชรแสงทองนะครับเพชรแสงทองก็เอาแล้วเป็นยังไงยังอ่อยกันอยู่ยังอ่อยกันอยู่น้องบอลยังอ่อยกันอยู่
พายแบบนี้ก็บอกว่า โอ้ เฮ้ย คนบ้านเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าร่องน้ำแดงครับเจ้าแม่เพชรแสงทองครับเรือของเทศบาลตำบลบัวหง วันนี้เจอกับธิดากระดิ่งทองในเที่ยวชิงที่สามถ้วยเกียรติยศก็บอกว่ามองซ้ายมองขวาเป็นแมตช์กระชับมิตรจับไม้จับมือกันบอกว่าก่อนกลับบ้านขอมาเจอกันสักเที่ยวหนึ่งเที่ยวเดียวจบรู้เรื่องจะได้กลับไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวนากันต่อวันนี้มาช่วยงานพี่น้องชาวอำเภอราศีสไลครับในนามของธิดากระดิ่งทองครับเรือพี่น้องชาวบ้านหนองขอนอำเภอเมืองอุบลราชธานีเดินทางมามาชนกันในเที่ยวสุดท้ายกับเรือจากเทศบาลตำบลบัวหงในนามของเจ้าแม่เพชรแสงทองก็พายสบายอกสบายใจประคับประคองกันเข้าเส้นชัยแบบนี้ไม่มีอะไร ต้องลุ้น
เอ้ยไม่มีอะไรต้องลุ้นก็ต้องขอเข้าเส้นชัยไปพร้อมกันหรือจะยังไงก็ดูกันต่อไปนะครับหนังเรื่องนี้ยาวยาวไปนิดเดียวอีกร้อยเมตรสุดท้ายอีกร้อยเมตรสุดท้ายว่าแล้วนะครับว่าแล้วเจ้าแม่เพชรแสงทองนะครับก็หนีไปนิดๆหนีไปนิดๆและตามด้วยเจ้าแม่กระดิ่งทองก็ตามไปปิดไปจ้อๆเอาละเว้ยอีกสิบ ยี่สิบเมตรสุดท้าย
เอาละครับระยะสุดท้ายเจ้าแม่เพชรแสงทองพายสบายอกสบายใจก็มาบอกว่าในนามของธิดากระดิ่งทองนั้นอัดมาสามเที่ยวหมดแรงแล้วก็บอกว่า bye bye ล่ะเพชรแสงทองว่ายังไงว่าตามกันระยะแบบนี้ก็ไหลตะคุบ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 เข้าเส้นชัย ครับ เรือเข้าเส้นชัยกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับธิดากระดิ่งทองธิดากระดิ่งทองเป็นเรือชนะครับ เพราะฉะนั้นถ้วยเกียรติยศนะครับอันดับสามตกเป็นของเรือธิดากระดิ่งทองอันดับที่สี่เจ้าแม่เพชรแสงทองครับ
มาบ่เต็มอีก เดี๋ยวที่สี่อีหลีตัวนี้ลำ
คู่ต่อไปครับร้อยแปดตามตารางการแข่งขัน ร่องน้ำแดงเทพเนรมิตเรือจากวัดโพสว่าง บันปิงนะครับเอา
ชมรมการนำผู้ใหญ่บ้านตำบลเมืองแคนและเรือขุนนครพึ่งนะครับพัดเสมอกันนะครับผัดกันแพ้ผัดกัน ชนะนะครับเพราะฉะนั้นได้มาจับสลากร่องน้ำแข่งขันเที่ยวที่สามครับ
ครับเชิญครับ รอบชิงที่สามและชิงชนะเลิศนะครับ ชิงที่สามถ้วยพระราชทานนะครับร่องน้ำแดงเทพเนรมิตร่องน้ำน้ำเงินเจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้า แล้วก็